สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปย้อนเวลากว่าถึง 200 ปีเต็มด้วยกัน จากนโยบายต่างประเทศของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาในศตวรรษที่ 19 มาสู่วิกฤตทางการเมืองของเวเนซุเอลาในปัจจุบัน คำถามก็คือหลักการของมอนโรเนี่ยมันคืออะไร และทำไมทางฝั่งอย่างโดนัลด์ทรัมป์นั้นถึงหยิบมันมาอ้างกับทางฝั่งของเวเนซุเอลา และสุดท้ายใครกันแน่ที่จะเป็นผู้นำของเวเนซุเอลาคนถัดไปต่อจากมาดูโร วันนี้จะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะ ด้วยหลักการของมอนโรนั้นมันคืออะไร ต้องย้อนกลับไปในช่วงปีคศ 1823 ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่ใหม่มากๆ ยุโรปในเวลานั้นก็จะมีทางฝั่งอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปนก็จะเป็นจักรวรรดิของยุโรปในช่วงนั้น เขาก็จะมีอำนาจมหาศาลและเคยล่าอาณานิคมในทวีปอเมริกามาด้วย ประธานาธิบดีคนดังจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างเจมส์มอนโรจึงได้ประกาศนโยบายที่เรียกว่ามอนโรด็อกทรินซึ่งก็สรุปง่ายๆได้ 3 ข้อได้ด้วยกัน อย่างแรก ยุโรปนั้นอย่ากลับมาล่าอาณานิคมในทวีปอเมริกาอีก 2. ยุโรปอย่ามาแทรกแซงทางการเมืองในอเมริกาเหนือและใต้ และ 3. ถ้ายุโรปฝ่าฝืนขึ้นมา ทางฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นจะถือว่าเป็นภัยคุกคามนั่นเอง โดยถ้าพูดในแบบบ้านๆจริงๆก็คืออเมริกาทางทวีปนั้นก็เป็นสนามของพวกเราอย่ามายุ่งนั่นเอง ในตอนนั้นเนี่ยหลายๆประเทศในลาตินอเมริกาเองก็เพิ่งหลุดพ้นจากอาณานิคมของสเปนมา โดยหลักการของมอนโรจึงถูกมองว่าเป็นเหมือนเป็นโล่ป้องกันจากทางฝั่งของยุโรปในยุคนั้นนั่นเอง และในปัจจุบันค่ะจากหลักการป้องกันไปสู่เครื่องมือการแทรกแซงอย่างหนึ่งพอมีเวลาผ่านไปหลักการของมอนโรนั้นก็ดันเปลี่ยนความหมายไปมา ในต้นศตวรรษที่ 11 ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มตีความใหม่สำหรับหลักการของมอนโรที่ว่า ถ้าทางฝั่งของประเทศในลาตินอเมริกาไม่มั่นคงทางฝั่งของยุโรปนั้นจะหาโอกาสแทรกแซงได้งั้นทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาจะขอเข้าไปจัดการก่อนนั่นเอง และนี่ก็คือจุดกำเนิดของการโค่นรัฐบาลสนับสนุนรัฐประหารแทรกแซงเศรษฐกิจในหลายประเทศด้วยกันยกตัวอย่างเช่นก็อย่างในคิวบา นิคารากัว และชิลีนั่นเอง ดังนั้นในสายตาของชาวลาตินอเมริกา มอนโรด็อกทรินก็คือเครื่องมือจักรวรรดินิยมของสหรัฐอเมริกาที่ใช้ในการควบคุมลาตินอเมริกาไม่ให้เกินไปมากกว่านี้ และคำถามก็คือทำไมทางฝั่งของทรัมป์เนี่ยถึงอ้างหลักการของมอนโรมาทำไม โดยมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ได้หยิบคำว่ามอนโร Doctrine กลับมาใช้อีกครั้งในกรณีของเวเนซุเอลาซึ่งแน่นอนเขาก็มีเหตุผลหลักๆอยู่ถึง 3 อย่างด้วยกัน 1. เวเนซุเอลาใกล้ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกามากเพราะว่ามันอยู่หลังบ้านของอเมริกาเพราะถ้าเขาเนี่ยปล่อยให้ประเทศดังกล่าวมีความสัมพันธ์ที่ก็ใกล้ชิดกับทางฝั่งของรัสเซีย จีน หรืออิหร่านสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมองเป็นภัยโดยตรงแน่นอน 2. ทรัมป์นั้นต้องการแสดงอำนาจเอง ซึ่งการที่เขาพูดถึงหลักการของมอนโร Doctrine ขึ้นมา ก็คือการส่งสัญญาณว่าอเมริกาจะกลับมาเป็นเจ้าอิทธิพลในซีกโลกนี้แล้ว และ 3. ให้ความชอบธรรมในทางการเมืองแม้ในทางกฎหมายระหว่างประเทศนั้นจะไม่รองรับเรื่องดังกล่าว แต่ถ้ามองในทางของวาทกรรมทางฝั่งของทรัมป์ใช้มันเพื่อบอกว่านี่ไม่ใช่การรุกราน แต่มันเป็นสิทธิ์ของประวัติศาสตร์ที่ก็เกิดขึ้น และเขาจะทำมันอย่างถูกต้องนั่นเอง และแน่นอนค่ะจนถึงในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังไม่เข้าใจว่าเวเนซุเอลาเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรถึงแม้ว่าเขาเนี่ยก็จะมีข่าวมากมายที่ก็เกิดขึ้นเกี่ยวกับยาเสพติดก็จริง แต่แน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องภายในประเทศของเขา แต่ก็ไม่ถึงขนาดฝั่งของสหรัฐอเมริกาต้องมาควบคุม เพราะทางฝั่งของเวเนซุเอลาเองก็เคยเป็นประเทศอย่างหนึ่งที่ก็มีน้ำมันที่รวยมากๆ แต่หลังจากยุคของฮูโกซาเวสประเทศของเขาก็เข้าสู่ขั้นวิกฤตหนัก และเมื่อนิโคลัสมาดูโรขึ้นมาแทนอีกครั้ง ปัญหาก็สะสมขึ้นมา เงินเฟ้อรุนแรง ขาดแคลนอาหารและยา การเลือกตั้งก็ถูกตั้งคำถามว่ามันจะไม่มีความโปร่งใสด้วย และชาติตะวันตกเองก็ไม่ยอมรับความชอบธรรมดังกล่าวเช่นกัน ทำให้ในฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้คว่ำบาตรอย่างหนัก เศรษฐกิจก็ยิ่งทรุด ประชาชนก็อพยพออกนอกประเทศเป็นล้านคนด้วยซ้ำไป และแน่นอนค่ะจากเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เราตามข่าวกันมาต่างๆ นานา ก็จะเห็นได้ว่าประธานาธิบดีอย่างมาดูโรนั้นก็ถูกจับกุมไปทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาไป ตอนนี้ก็อยู่ทางฝั่งของนิวยอร์กได้จับกุมไปแล้ว และแน่นอนค่ะการที่ไม่มีผู้นำของเวเนซุเอลาขึ้นมา มันก็ต้องมีคนมาแทนขึ้นมา แล้วคนที่จะมาแทนนั่นก็คืออย่างเดลซีโรซิเกตนั่นเอง เดลซีโรซิเกตคือใคร เดลซีโรซิเกตเนี่ยก็คือรองประธานของประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งเธอเองนะคะก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศมาก่อน เป็นคนสนิทของมาดูโร แล้วก็ยืนฝั่งต่อต้านทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนด้วย ซึ่งตามของรัฐธรรมนูญของเวเนซุเอลาทางฝั่งของประธานาธิบดีเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ดังกล่าวได้ รองประธานเนี่ยก็จะขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทน จึงทำให้ตรงนี้ชื่อของเดลซีนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของคำถามเรื่องอำนาจขึ้นมา ว่าเธอนั้นจะทำอย่างไรต่อไป แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยใครเป็นผู้นำตัวจริงของเวเนซุเอลากันแน่คำตอบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะถามใครนั่นเองถ้าไปถามทางฝั่งของฝ่ายรัฐบาลของเวเนซุเอลาเขาก็จะบอกว่ามาดูโรนั้นยังคงเป็นประธานาธิบดีคนเดิมการกระทำของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นคือการลักพาตัว แต่ถ้าถามทางฝั่งของฝ่ายทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรของเขาก็จะมองว่ามาดูโรนั้นหมดความชอบธรรมเวเนซุเอลาต้องเป็นรัฐบาลที่เปลี่ยนผ่าน ดังนั้นทางฝั่งอย่างเดลซี โรดริเกสจึงอยู่ในสถานะที่ก็ก้ำกึ่งเป็นอย่างมากทั้งเป็นผู้รักษาการและผู้ภักดีต่อทางฝั่งของมาดูโรนั่นเองก็ไม่แน่นะคะว่าเธอคนนี้เนี่ยอาจจะได้เป็นผู้นำคนถัดไปก็ได้แต่มันก็อยู่ที่มุมมองแต่ละคนว่าใครจะได้เป็นดังนั้นสถานะของเธอก็อย่างที่พูดไปในข้างต้นว่ามันอยู่ก้ำกึ่งมากๆว่าเธอนั้นจะเป็นคนรักษาการแทนหรือว่าเธอนั้นจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาไม่ยอมรับนั่นเอง และถ้าแบบอยากรู้จริงๆว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้นำคนถัดไปนะคะมันก็มีถึง3ฉากทัศน์ด้วยกันอย่างแรกก็มาดูโรกลับมานั่นเองถ้าทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเปลี่ยนไปหรือแรงกดดันของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาลดลงทางฝั่งของมาดูโรก็จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีคนเดิมหรือว่ารัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนผ่านขึ้นมาเดลซีหรืออาจจะเป็นบุคคลที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาสนับสนุนขึ้นมาก็มาดูในประเทศเวเนซุเอลาชั่วคราวแล้วก็ทำการจัดตั้งเลือกตั้งใหม่ หรือ3ค่ะอาจจะเป็นเรื่องของความวุ่นวายที่ยืดเยื้อนั่นเองอาจจะไม่มีใครมีอำนาจเด็ดขาดดังนั้นประเทศดังกล่าวก็จะเข้าสู่สภาวะที่ก็เป็นสุญญากาศทางการเมืองก็เป็นไปได้ซึ่งก็มีหลากหลายเหตุผลด้วยกันที่ก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ตอนนี้แต่ก็พอรู้คร่าวๆว่าใครนั้นอาจจะเป็นกันแน่นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็ได้เห็นได้ว่าหลักการของมอนโรนั้นก็เริ่มจากการที่เขาเนี่ยป้องกันทางฝั่งของยุโรปแต่ถ้ามองในปัจจุบันมันก็กลายเป็นเครื่องมือยืนยันอิทธิพลของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาไปซะแล้ว เวเนซุเอลาเองนั้นจึงไม่เพียงแค่เป็นเรื่องประเทศเดียวแต่ก็เป็นเวทีชนกันระหว่างอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่ ซึ่งคำถามสุดท้ายเลยก็คือเวเนซุเอลานั้นจะได้เลือกอนาคตของตัวเองจริงๆหรือจะถูกเลือกแทนอีกครั้งกันแน่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ